บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทั้งประเทศ ท่อร้อยสายใต้ดิน ระยะทางกว่า 4,600 กิโลเมตร เสาสัญญาณโทรคมนาคมกว่า 25,000 ต้น สายเคเบิลใยแก้วนำแสง ครอบคลุมทุกตำบลกว่า 4 ล้านคอกิโลเมตร รวมทั้งโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ เชื่อมทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป เพื่อคนไทย เพื่อสังคมไทย และเพื่อประเทศไทย NT ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
NT สวัสดีครับกับผมนายสุนันท์พรเยี่ยมพวง ผู้จัดการศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาเชียงคำ สังกัดโทรศัพท์จังหวัดพะเยา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของว่าที่ร้อยตรี สกุลชัยนาคศักดิ์ศูนย์บริการของเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่หยุดพักเที่ยง มีพนักงานที่คอยให้บริการภายในศูนย์บริการ เช่น งานชำระเงิน งานบริการลูกค้า งานรับเรื่องร้องเรียน จำนวน 5 คน ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการจำนวน 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเชียงคำ อำเภอภูซาง อำเภอจุน อำเภอปง และอำเภอเชียงม่วน มีลูกค้าที่ใช้บริการโทรศัพท์พื้นฐาน อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และบริการอื่น ๆ รวม 6,200 รายครับ
ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาเชียงคำ ตั้งอยู่เลขที่ 193 หมู่ 13 ตำบลหย่วน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีบริการรถสาธารณะ เช่น รถสี่ล้อประจำทาง รถมอเตอร์ไซค์สองล้อ มีป้ายแสดงสถานที่อย่างชัดเจน ภายในศูนย์บริการมีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ที่นั่งรอรับบริการ น้ำดื่ม ฟรีไวไฟ ที่ชาร์จแบตมือถือ บริการแว่นสายตา ที่จอดรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ อีกทั้งมีการวัดอุณหภูมิร่างกายและเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้ารับบริการ ตามมาตรการโควิด-19 เพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เราจึงมีช่องทางบริการอื่น ๆ ดังนี้ บริการรับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันต่าง ๆ เช่น TOT Easy Life TOT eService หักผ่านบัญชีธนาคาร หักผ่านบัตรเครดิต ชำระเงินผ่านตัวแทนรับชำระเงิน ชำระผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร บริการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ ได้ที่ศูนย์บริการทุกสาขา คอลเซ็นเตอร์ 100 Call Center 1888 Facebook และ LINE ปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาขอรับบริการอย่างเท่าเทียม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสถานภาพ จัดเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำการขอรับบริการ มีจุดบริการรับชำระเงิน ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์พื้นฐาน งานบริการลูกค้า เช่น การขอติดตั้งอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์พื้นฐาน การขอย้ายอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์พื้นฐาน การโอนเปลี่ยนชื่อ สอบถามข้อมูลบริการต่างๆ แจ้งเหตุขัดข้อง รับเรื่องร้องเรียนผ่านเจ้าหน้าที่และผู้จัดการศูนย์ ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาเชียงคำ มีความโดดเด่นด้านบริการ มีการมุ่งเน้นกระบวนการที่เชื่อมโยงงานบริการกับลูกค้าผู้รับบริการ มีการเข้าพบลูกค้าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในระดับชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการรับฟังปัญหาและนำปัญหามาปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น โดยมีการออกเยี่ยมลูกค้าหรือ TOT Care เดือนละ 1 ครั้ง พร้อมทีมงานด้านช่างตรวจเช็คอุปกรณ์ และให้คำแนะนำต่างๆ มีการปรับโปรโมชั่นอัตโนมัติในกรณีรายเดือนเท่าเดิม โดยลูกค้าไม่ต้องร้องขอ มีตัวแทนบริการประจำหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ใช้บริการ มีความพร้อมในการแก้ไขปัญหา เช่น กรณีไฟดับเป็นเวลานาน โดยมีเครื่องสำรองไฟให้ระบบเครื่องชุมสาย เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถใช้งานอย่างต่อเนื่อง มีความพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า แม้ว่าจะเป็นนอกเวลางาน หรือวันหยุด ผ่านเบอร์ผู้จัดการ หรือ LINE แอดเชียงคำ
ไม่เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาติดต่ออย่างนะเจ้า
มาจากค่ะอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะอินเทอร์เน็ต ปกติมีมาติดต่อบ่อยกันนะเจ้า
บ่อยค่ะทุกเดือน
อ๋อ ทุกเดือนนะเจ้าเนาะเป็นจะได้พ้องนะเจ้า
ก็การใช้บริการการให้บริการก็ดีค่ะ
อืม
เจ้าพนักงานก็เรียบร้อยนะคะบริการดียิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อส่วนมากลูกค้าเดินทางมาจะใดนะคะในศูนย์บริการ
เขาบางครั้งก็มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยค่ะเดินทางมาเอง
ที่จอดรถโอเคกันนะเจ้า
ค่ะสะดวกสบาย
อ๋อ นอกจากส่วนมากลูกค้าจะมาที่นี่ด้วยตัวเองส่วนมากจะมีช่องทางทางอื่นเห็นก่อนนะเจ้า
หมายถึงจ่ายออนไลน์ค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้ามี LINE แอดของสำนักงานก่อนนะคะ
ค่ะมีค่ะ
มีอยู่นะเจ้าเนาะติดต่อสอบถามอะไรอย่างก็
ค่ะ
ทาง LINE แอดมีก็เจ้า
ค่ะค่ะได้
มีข้อแนะนำอะไรอย่างน้องเขากันนะเจ้า
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเป็นแก้การใช้บริการมันก็ดีสถานที่มันก็ ดูสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็การ เจ้าหน้าที่พนักงานเนาะเปิดก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะเจ้า
ค่ะ
ใส่ใจลูกค้า พัฒนาบริการ ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาเชียงคำ สวัสดีค่ะ